Recession. We are just starting. Of course you can have the overheated asset class in the world. The U S housing market is collapsing the whole economy. So my friends, interest rates will continue to go up even if they pause the impeachment, they pivoted, even if they reverse the course right now, it would be too late. This trend fully was correct now because we are in the middle of a recession. That is
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อแม่น้องแฝดอีกคือเก่านะจ๊ะเนาะมื้อนี้แม่น้องแฝดก็มีหยังมาฝากพี่น้องจ้ะ เบิงเบิงเบิงสิเอาให้เบิง หอยเป๋าฮื้อพี่น้อง หอยเม่น แกะออกเรียบร้อยแม่แฝดแกะบ่ใครเก่งแกะออกมึงเนี่ยไข่มันหล่นออกเบิดแกะบ่เป็น ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าหลายจ้ะเดี๋ยวเรามาลงมือกินกันเลยจังใดก็แม่แฝดก็อันสิกินหมู่มามในจักหน่อยจังใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อเพราะว่าอันเฮาบ่มีผู้ซอยคือว่าล่ะเนาะเฮ็ดผู้เดียว เออโอเคจ้ะพี่น้องมากินเลยมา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 กินกับแม่แฝดเลยจ้าคำแรกก็สิหอยเป๋าฮื้อก่อน น้ำจิ้มแม่แฝดก็ตำแบบเผ็ดๆเลยมื้อนี้หอยเป๋าฮื้อ มื้อนี้ต้มหอยเป๋าฮื้อได้แบบ หนึ่งเอาพี่น้องได้ดีเลย เนื้อนี่พลอยๆหวาน อืมอยากให้มากินน้ำเนี่ย อืม แซ่บครับจ้ะ หอยเม่น อืม ป๊าดหอยเม่น หวานคักหวานเนี่ยพี่น้องเนี่ย อืม หอยเม่นมาแซ่บแท้นะ อืม
Mama, oh, I'm sorry.
ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆจ้ะ อืม
On my T V. Where's my chair?
อื ม แซ่บคักขนาด Very yummy.
Oh. You recording?
Yeah.
Okay, I'll go in the bedroom and do my work.
Yeah, go. นี่จะเบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง อืม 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 โอ้นะ จักสิว่าจังไดพี่น้อง มันหวานหวานอืม แบบ ละลายในปากเลยนะพี่น้องอืม โอ้ยยั่วๆเลย อืมจ้ะ เนี่ย สุดยอดแล้วพี่น้องสุดยอดแล้ว เป่าฮื้อจ้ะ นี่ อืม ออกมาจากทะเลใหม่ๆสดๆเลยพี่น้อง อืม กินหอยเป่าฮื้อ สดๆเทื่อแรกในชีวิตของแม่แฝด จะเกี่ยอัน เคยกินแต่ในกระป๋องนะพี่น้อง อยู่ประเทศสิงคโปร์ เป็นลูกไผ่เป็นสะใภ้คนจีนแต่เกี่ยว ยามตรุษจีนเขาก็ซื้ออันเดี๋ยวกินแต่ยามตรุษจีนพี่น้อง เพราะว่ามันแพงหลายเนาะอืมกระป๋องหนึงนี่เป็นเป็นร้อยเหรียญสิงคโปร์เดี๋ยวกินแต่ยามตรุษจีน นี่มาอยู่อเมริกาพี่น้องมีโอกาสจะกินแบบสดๆเลย ของในกระป๋องบ่ได้เครื่องพี่น้อง โอ้ยจะมันมันแซ่บอืมอืมพ่อใหญ่ you want to eat?
No, I'm good by my bone. I'm gonna go record in my room.
โอเค
No, change my mind.
พ่อใหญ่นี่บ่กล้าใกล้เลยพี่น้อง เราย่านเราบ่เคยกิน แต่ว่าเราพาแม่แฝดไปเก็บอยู่แต่ละเราบอกว่า <coughs> คันข่อยพาเจ้าไปเก็บแล้วเจ้าอย่าบังคับข่อยกินเด้อ <laughs> เราย่านแม่แฝดให้เรากิน เราย่านย่าน เห็นโตมันเราก็ย่านแล้วอืมตามสไตล์จ้ะมุมมามสุดยอด อืม กินผู้เดียวคุยไปผู้เดียว มาเด้อน้องอันอลิสาไรมากินกับแม่แฝดเด้อไผอีกแน่คุณสายลุง ผู้ใดอีกแน่ที่เขาเจ้าคอมเมนต์เข้ามากับพี่น้องหลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามากะอยากให้พี่น้องมากินน้ำแม่แฝดเนาะจ้ะโอ้ยจะแม่นมันแซ่บอ่ะอืมอืมหอยเม่นก็แบบแกะออกสดๆใหม่ๆเลยนี่คุณนะแซ่บอีหลีพี่น้อง สมก็ไปเก็บยากเก็บลำบากเนาะเจ้าของสายตาก็บ่ดีเนาะเฒ่าก็เฒ่าแล้ว สายตาบ่ดีก็เลยต้องได้ใส่แว่นตลอดละจ้ะขอโทษขออภัยหลายๆอืม นี่หอยเป๋าฮื้อพี่น้อง น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บ คุณอ่ะ หอยเป๋าฮื้อมื้อนี้แม่แฝดต้มได้ดีครับ มันสิมีหลายชนิดนะจ๊ะ หอยเป๋าฮื้อเนี่ยมีหลายชนิด ชนิดสีเหลือง เป๋าฮื้อแดงแต่ว่าอยู่แคลิฟอร์เนียนี่เป๋าฮื้อแดงเขาเจ้าอ่ะ บ่ให้จับ ช่วงนั้น แต่ว่าพวกเป๋าฮื้อดำเป๋าฮื้อหยังนี่โอเคแต่ว่ามี limit จะได้ผู้ละ สามตัว แต่ว่าแม่แฝดไปกับพ่อใหญ่ ไปกับพ่อใหญ่สองคนเลยได้เอามาหกตัวจ้ะแต่ว่าหอยเม่นนี่เขาให้สามสิบห้าตัว แม่แฝดเอามาแค่ยี่สิบกว่าตัวบ่มันกินบ่เบิดเนาะพี่น้องมันหลายหลายอู้ หลายอีหลี ลงไปเก็บกับแบบเสียวๆเนี่ยย่านเนี่ยคลื่นมันแห้ง ก็สิบอกอธิบายมาให้พี่น้องวางเลยเนาะว่ามันแสบหลายนี่ไหม อืม อืมแซ่บ มันเป็นไว้ด้วยนี่พี่น้องอันนี้น้ำมัน แคนเบอรี่ <laughs> แม่แฝดกินแอลกอฮอล์บ่ได้ ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรง บ่กินแอลกอฮอล์บ่ อันเนี้ย น้ำแคนเบอรี่ พี่น้องหาลางคนก็สิคิดว่าแม่แฝดกินไวน์เนาะ หอยเป๋าฮื้อนี่ แซ่บบ่มีแนวคือพี่น้อง โอ้ยเนาะ อยากให้พี่น้องมากินน้ำเด้เนาะ อืมอืม ยำปุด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 พี่น้อง บ่แปลกใจเลยว่ามันเป็นอย่างจังแพงแท้อันหอยเป๋าฮื้อนี่ แซ่บอีหลี อืม พี่น้อง แบบว่า เอาจังสีซะไปละลายในปากจังสีซะไปอืมมันแซ่บหลายอืม มาเด้อมาเด้อ อืม สุดยอด ก็สิบ่เป็นตาตื่นตาตื่นใจคือซ่อง ใหญ่ๆเขาเจ้าเนาะพี่น้องเพราะว่าแม่แฝดก็กำลังเริ่มเฮ็ด เริ่มเฮ็ดช่อง ก็แม่แฝดก็สิพยายามเฮ็ดเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าพี่น้องคือสิติดตามแม่แฝดไปโดนๆเนาะจ้ะ นี่จ้ะตัวสุดท้ายละหอยเป๋าฮื้อ อืม แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิต สดสด ไปซื้อเขาก็คือสิบ่มีปัญญาไปซื้อพี่น้องมันแพงหลาย โชคดีที่ว่า ยังพอหาเก็บกินได้ อืม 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 โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่แฝดก็อิ่มแล้วนะจ๊ะน้อง จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แม่น้องแฝดเด้อ เป็นกำลังใจให้แม่แฝดนะจ้ะพี่น้อง <coughs> พ้อพี่น้องคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า